กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผมเฉลิมชัย เฟื่องคอนสมาชิกวุฒิสภา วันนี้ผมขอปรึกษาหารือท่านนายกรัฐมนตรี เพื่อให้นายกรัฐมนตรียกเลิกมาตรา 145/1 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา และขอให้ยกเลิกประกาศคสช.ฉบับที่ 115/2557 เรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาลงวันที่ 21 กรกฎาคม 2557 สืบเนื่องจากการบริหารงานในกระบวนการยุติธรรมต้องให้ประชาชนเข้าถึงได้โดยสะดวกรวดเร็วและเป็นธรรม โดยเฉพาะในระบบการสอบสวนคดีอาญาต้องมีการตรวจสอบและถ่วงดุลระหว่างพนักงานสอบสวนกับพนักงานอัยการอย่างเหมาะสม ตามหลักการที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 68 และมาตรา 258 งองูด้านกระบวนการยุติธรรมวงเล็บ 2 ดังนั้นการวินิจฉัยคำสั่งไม่ฟ้องหรือคำสั่งไม่อุทธรณ์ไม่ฎีกา หรือถอนฟ้องถอนอุทธรณ์ถอนฎีกาของพนักงานอัยการและการทำความเห็นแย้งคำสั่งดังกล่าวควรกระทำโดยหน่วยงานที่เป็นกลางและเหมาะสมสามารถอำนวยความเป็นธรรมให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริง ซึ่งปรากฏใน กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 145 ซึ่งประกาศใช้เมื่อปีพ.ศ. 2477 ได้กำหนดไว้แล้วตามหลักการตรวจสอบและถ่วงดุล เนื่องจากปัจจุบันประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 145/1 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยประกาศคณะ รักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ 115/2557 เรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ลงวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ได้เปลี่ยนแปลงหลักการเดิมที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 145 ส่งผลต่อการตรวจสอบถ่วงดุลระหว่างพนักงานสอบสวนกับพนักงานอัยการในการทำความเห็นแย้งคำสั่งไม่ฟ้องหรือไม่อุทธรณ์ฎีกาทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดไม่สามารถอำนวยความเป็นธรรมในคดีอาญาให้กับประชาชนซึ่งขัดกับหลักการปกครองและการบริหารราชการแผ่นดินภายในอำนาจหน้าที่ของจังหวัดตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน 2534 ที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา 52/1 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 ซึ่งจะต้องนำภารกิจของรัฐและนโยบายของรัฐบาลไปปฏิบัติให้เกิดผลสัมฤทธิ์และดูแลให้มีการปฏิบัติและบังคับให้เป็นไปตามกฎหมายเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยและความเป็นธรรม และไม่สอดคล้องกับการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมและไม่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันที่จะใช้การบริหารในรูปแบบของผู้ว่า CEO เพื่อสร้างประสิทธิภาพในการบริหารงานในแต่ละจังหวัด และเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยสะดวกรวดเร็วและไม่เสียค่าใช้จ่ายสูงเกินสมควร กับผม ก็ ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัด มีอำนาจตามบทบัญญัติของ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 145 ซึ่งประกาศใช้เมื่อปี 2477 เหมือนเดิม เนื่องจากมีการแก้ไขเพิ่มเติมเป็น 145/1 เนี่ยจะส่งผลให้เป็นการตัดอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดในการถ่วงดุลตรวจสอบดุลพินิจของพนักงานอัยการในการสั่งคดีออกไป โดยให้การถ่วงดุลตรวจสอบย้อนกลับไปให้ผู้บัญชาการ หรือรองผู้บัญชาการเป็นผู้ทำการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งเห็นได้ว่าเจ้าพนักงานตำรวจเป็นผู้ร่วมต้นคดี และเจ้าพนักงานตำรวจเป็นผู้ตรวจสอบกลั่นกรองขั้นสุดท้าย ก่อนที่จะนำคดีขึ้นสู่ศาลคือเป็นผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาของตำรวจในภาคเดียวกัน อันเป็นการทำให้บุคคลกลุ่มเดียวกัน เป็นผู้ถ่วงดุลตรวจสอบอีกเป็นครั้งที่สองถือได้ว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียอาจจะไม่เป็นกลางขัดกับหลักประกันความโปร่งใสในการสอบสวนและการถ่วงดุล ดังนั้นเพื่อให้การตรวจสอบการถ่วงดุลระหว่างพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการ เป็นไปอย่างเหมาะสมตามหลักการที่กำหนด ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 68 และมาตรา 258 ง ด้านกระบวนการยุติธรรมวงเล็บ 2 จึงเห็นควรเสนอให้ยกเลิก มาตรา 145/1 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและยกเลิกประกาศคสช.ฉบับที่ 115/2557 เรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาลงวันที่ 21 กรกฎาคม 2557 โดยกลับไปใช้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 145 ฉบับเดิม เพื่อจะได้เป็นการอำนวยความเป็นธรรมให้กับประชาชน ในเขตอำนาจของจังหวัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอเสนอท่านประธาน วุฒิสภานำเรื่องดังกล่าว เสนอขอให้นายกรัฐมนตรียกเลิกมาตรา 145/1 และยกเลิกประกาศคสช.ฉบับที่ 115/2557 ตามที่เห็นสมควรต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ